สวัสดีเพื่อนๆทุกคน FC เก่า FC ใหม่นะคะ วันนี้คุณย่าจะพามาแกะ เวลาเราไปซื้อกุ้งมาจากห้างสรรพสินค้าเนาะก็จะใส่ถุงแบบเนี้ย แล้วเราก็จะทำการ วิธีแกะให้ดูนะคะ เราดึงอย่างเงี้ยมันไม่ออกเนาะ เนี่ยบางคนรู้บางคนยังไม่รู้นะคะ เราก็จะทำการทำให้ดูค่ะ บีบอย่างนี้เลยค่ะ ใครรู้แล้วก็ผ่านนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะบางคนก็จะใช้มีดตัด นี่ค่ะ บีบบีบเนี่ยแล้วมันก็จะหลุดออกง่ายๆ ตอนแรกย่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ใช้มีดตัดอย่างเดียว ถุงเราสามารถเก็บไว้ล้างไว้ใส่กระเทียมหัวหอมแล้วก็ห้อยตากแดดไว้ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ มันหลุดออกง่ายๆอย่างนี้เลย ตอนแรกย่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ ซื้อมาทีไรก็เอากรรไกรตัด แล้วก็มาดูวิธีเก็บของย่านะคะสำหรับย่านะ ย่าก็จะเก็บแบบนี้ก็เก็บได้นานค่ะ เป็นอาทิตย์เลยถ้าเรายังไม่ทำอาหาร เนี่ยค่ะเขาแช่แข็งมาเนาะแช่แข็งมาเราก็เอามาทำการออก คือตรงหัวกุ้งมันจะแหลมเนาะเราจะตัดมันออก จะได้ไม่ทิ่มมือไม่แทงมือ แล้วเราก็จะเก็บค่ะ กุ้งตัวประมาณเนี้ยไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินทำกุ้งแช่น้ำปลาอร่อยค่ะ ตัวใหญ่เกินก็ไม่อร่อยนะคะ เนื้อเขาจะเหนียว ถ้าทำกุ้งแช่น้ำปลาเนาะเนี่ยค่ะ ออกมาแล้วเนาะถุงเราสามารถล้างแล้วก็เก็บไว้ใส่อะไรได้ค่ะ ใส่กระเทียม หัวหอม พริก เพื่อให้มันตากแดดเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดหัวตรงที่มันแหลมๆออกเนาะตัดแล้วยังไม่ต้องล้างนะคะ เวลาเราเอามาประกอบอาหารเราค่อยล้าง แกะแล้วเราค่อยล้างทีเดียวเลยค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้ตัดหัวตัดแต่หัวออก ตัดตรงแหลมๆมันชอบแทงมือย่า ย่าก็เลยตัดออกแล้วก็จะเก็บใส่ภาชนะ ใส่กล่องใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้เนาะ ตัวประมาณนี้ทำกุ้งแช่น้ำปลาอร่อยค่ะ เนื้อกำลังหวาน เล็กกว่านี้ก็ไม่อร่อย ใหญ่ก็ไม่อร่อยค่ะ มันจะเหนียวเนาะ นี่ค่ะ เก็บใส่ภาชนะแบบนี้เลย ภาชนะที่เราเตรียมมาเนาะ แล้วก็แช่ฟิตเลยค่ะ อยู่ได้นาน อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย บางทีลืม แช่เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ เลยอาทิตย์ก็มี ย่าเคยทำแล้ว ก็คงสภาพสดอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็แช่เย็นไว้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่าด้วยนะคะ ทำแบบนี้เสร็จเราก็จะเอาไปอัดฟิต เข้าช่องฟิตเลยค่ะทุกคน มันจะเก็บได้นานค่ะ นี่เลยค่ะ เราจะทำอะไรเราค่อยเอาออกมาล้าง ประกอบอาหารทีเดียวเลยค่ะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีค่ะ